เบื่อเปาคืออะไรอ่ะพี่
น้องใจเย็น
กูตบมืออะ
ไม่ได้เบื่อเปาน้อง
กูนึกแล้วต้องมี
บูลลี่พี่
น้องไม่ได้เบื่อเปาครับ
เกลียดคนใต้ทำไม
เอ้ยอย่าคนถอนสปอนกูที เอ แปดแปดแปด
น้องเดี๋ยวช่วยสอนสปอนกูทีไม่น่าใช่น้อง
สุตสุราษฎร์ วี เอส คนใต้
หลวงปู่เอ
ลูกปืนสักนัดไหม
กอลัมน์ที่ราบ
น้องใจเย็น
กระทิงอินฟู
งูสิงอิ่มหมา
น้องเหมือนน้องสนุกอะตอนนี้น้องเพลินอะน้องรู้สึกเพลินไหม
แล้วลุงบอกให้อ่าน
ก็ลุงบอกให้หนูอ่าน
เออลุงบอกให้หนูอ่านก็อ่านอยู่เนี่ย
อ่า
เบื่อเปาเบื่อเปา I have ซี พี ยู
โอ้โหเต็มเต็ม
เต็มยศเลยน้อง
เต็มยศ
น้องไอ้นั้นเต็มยศน้องเบื่อเปาไอ้ Have CPU น้องเต็มยศเกิน
กูชอบอ่ะ
เขาบอกว่ากอลัมน์ที่ราบสูง
เบื่อจีเบื่อเปาเบื่อออฟ
คืออะไรอ่ะพี่
คนใต้เขาไม่ทะเลาะให้เสียเวลาหรอกครับ
โอ้ย
ฟันข้าวโพดเอติดสล็อต
จีบีสไม่อร่อย
เบื่อไข่
อะไร
ไม่
น้องมันเยอะแล้วน้อง
รวม
ไหลนี่พี่ไว้ไม่ได้แล้วน้อง
เอกระทิงดุ
ลิงชิคาโก้
เปาของเอ
ลิจิคาโก้มันกันมากเลยนะ
ความหย่าร้าง
เว้ย
จีบีสเค็มคืออะไรอ่ะพี่
เอา
น้อง
อาหารเหรอพี่
ไม่น้องมันเป็นสปอนเซอร์พี่น้องไปพูดอย่างนั้นหมดแล้วเนี่ย
เอาชิบหาย
เอาพี่หนูขอโทษ เขาบอกว่า
จีบีดเค็มมั่งจีบีดไม่อร่อยมั่งน้อง
อร่อย
เคยกินไหมเนี่ย น้องเคย
ไม่เคย
ไปหากินดูอร่อยจะตายเยลลี่เนี่ย
ขายของอีกขายของอีกหนึ่งเอา
ได้ได้ได้พี่ได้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  ได้ เขาบอกว่าเขาจะถอน
อืม
เอาแล้วมึง
ใครบอกถอนนะ
ถอนสปอน
ชิบหายแล้ว
เป็นพับเจริญ
ถอนจริงไหมเนี่ย
อุ้ยพี่เต็มหมดเลย
น้องแต่แต่พี่แนะนำน้อง
ซันตาคลอสจอน
แว่นออฟตัส แว่นออฟตัสเป็นแว่นกรองแสงสำหรับวัยรุ่นควรใส่ไม่ถ่ายไม่ตามไม่สั้นก็ควรใส่เพราะว่าเราอยู่กับแสงสีฟ้าเยอะทุกวันเนี้ยเล่นโทรศัพท์เล่นอะไรเนี่ยแนะนำ
ค่ะ
ในเราแว่นรุ่นนี้น่ารักนี่อาเนียรู้จักน้องอาเนียไหม
อุ้ยอยากได้มากเลยราคาเท่าไหร่
สองพันกว่าบาทเองไม่แพง
ไม่มีตังค์
เดี๋ยวพี่ซื้อให้
จริงไหมพี่
เออจริงไหม
นี่ลองใส่ดูดูนะจากหน้าแบบนี้น่ารักเลยดู ลองดูว่าใช่ไหม น่ารักขึ้นไหม
เอ้ยน่ารักเล
มี
เลยน่า
ยน่า
เขี้ยวเนี่ย
รักเลยน่ารักเลยน่ารักเล
รักเล ยน่ารักเลยเหมือนดาราญี่ปุ่น
ย น่ารักเลยมันอยู่ในหนังเลยอ่ะ
โดเรมอน
หนังอะไรอ่ะ
หนัง โดเรมอน
โดเรมอนดาราญี่ปุ่น
เนี่ยแล้วมันมีขอบแดงๆตรงใต้นิดนิดนึงด้วยให้แบบ
อุ้ยน่ารักมากมีแก้มแดง
ถ้าว่าสาวๆน่ารักใส่ยิ่งน่ารักไปอีก
เต่ามะเฟืองไข่แพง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 พี่
น้องก็รู้น้องถามราคาไปเมื่อกี้น้องยังไปพูดแพงแพงแพงอยู่น้องก็รู้
ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงถูก
ไม่แพงไม่
ไม่แพง
ถูกถูก
แพงไม่แพง
สองพันกว่าบาทกับแว่นตาแพงไหมเอาความเป็นจริง
น่าซื้อมาก
ไม่ไม่แพง
ไม่แพงไม่แพงน่าใช้น่าใช้
เออเห็นไหม
ปกปกติแว่นก็ราคาเป็นเป็นหมื่นแล้วค่ะ
ใช่ ใช่เบื่อเปาเบื่อเปา
เห็นไหมแต่นี้สองพันกว่าแล้วดีไซน์น่ารัก นี่แล้วก็มีการ์ด
น่ารักมากพี่
นี่เขามีการ์ดน้องนี่กล่องเขาก็น่ารักเดี๋ยวให้ดู ถือก่อน
อืม เขาบอกว่าไม่อยากดู
เขาหรือน้องเนี่ย
ไม่ไม่เม้นเม้นเม้น
เขาเนี่ยเม้นนี่นี่ไงเนี่ย
ใช่
ไม่
ออฟตัด
พี่ให้น้องดูช่างพวกมันน้องดูกล่อง Spy X Family
เฮ้ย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 
น่าใช่น่าใช่มาก
ในข้างในนี้มีอะไร
เฮ้ยอาเนี่ย เฮ้ย
นี่นี่ขยับได้ด้วย
โอ้ ว้าว
ขยับขยับได้ด้วย
อุ้ย
ขยับปากได้ด้วย
น่ารักจังเลย
นี่
อุ้ยมีแว่นด้วยเออ
ว้าวน่ารักอุ้ยน่ารักมาก โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
แล้วหนูได้อะไรอ่ะพี่
นี่
เอาเอาเอา
ไม่มีการ์ดให้ใส่อย่างนี้ อาเนีย
พี่พี่พี่คำเดียวนะอันเนี้ยอันเนี้ยคำเดียวเลยนะ
อ่า อะไร
เขาบอกว่าจ้างของปลอมไม่ได้จ้างค่ะไม่ได้อะไรเลย
คือ
เห็นไหม
คือเพื่ออะไรอ่ะเนี่ยอีอีอีพลิกไปพลิกมาที่ทำให้ตาเล็กตาใหญ่เนี่ยเพื่ออะไร
มันน่ารักไง
แล้วขายไหมอันนี้คือขายไหม
อันนี้คือไว้ทำอะไรพี่
ขายไง
หรือดู
ไม่ดูเนี่ย
เท่าไหร่คะ
มันขยับตาได้การ์ดแถมมา
เท่าไหร่
เป็น limited
เท่าอัน
อ๋อ limited อีกว้าว
เขา collab กัน
เอ๊ะ
ว้าว limited อีกหน้าม้าไม่ใช่ค่ะไม่ใช่หน้าม้าเพราะไม่ได้อะไรเลย
มึงเห็นไหมเขาตัดทรงผมแสกกลางมึงบอกหน้าม้าได้ไง
ไม่เอางี้ ถ้าเกิดว่าขายได้อะต้องแบบส่งแว่นมาให้แล้วนะ
ใช่พี่นี่เขาบอกว่าหนูโกหกไปหมดแล้ว
เอขายตรงยังกับเอ็มวี
ไข่ต้มเฉย
ครูเงาะไม่ใช่แล้วอ่ะ
ไข่ต้ม
มึงเมื่อกี้เขาเพิ่งเหยียดคนใต้ไปเลยไม่ช่วยเขาแล้ว
เออ
เออ
เอา
พี่อย่าไม่หนูไม่ช่วยพี่แล้วเมื่อกี้หนูจำได้พี่เหยียดคนใต้
ไปเหยียดอะไร
พี่บอกว่าแล้ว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 อย่างนี้คือพี่เหยียดคนใต้
พ่อพี่เป็นคนใต้น้อง
แล้วพี่เหยียดทำไม
พี่ ขนาดกูพูดกูว่ากูบอกว่าสำเนียงกูก็มียังจะให้กูเหยียดให้ได้
อ่า เขาคนตาย
พันผือนี่มาฮะไม่ว่าเดี๋ยวกันได้ยังไง
เออ
ขอโทษครับ
ไอ้ไรตัวน่ะ
เอา พี่ไปดีกว่าน้องพี่ไม่ไหวแล้ว พี่ร้องไห้แล้ว
ไปไหนพี่
แต่ถ้าน้องอยากซื้อแว่นต่อไปนี้น้องจะซื้อที่
ท็อปเจริญ
อ่า
ไรนี่กูเก็บไม่ได้ละ เอาดีๆจากใจเอาดีๆจากใจ
อาเนี่ย
น้องจะซื้อของ
ร้านชื่ออะไรอ่ะ
ร้านเช
ร้านชื่ออะไร
โอ้โห
อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดให้ร้านชื่ออะไรคะ
พ่อลุงคนใต้ใต้โหงภาษาอะไรวะ
โอ้ไม่รู้โอ้โห
ใต้โหงพ่อมึงเถอะเด็กเป็ด
โอ้โห
มึงอะไม่เท่าไหร่หรอกคนอื่นอะไม่เท่าไหร่หรอกมึงไอตัวอู้หูนี่แหละ
ปลอมใต้ปลอม ใต้ ปลอมปลอม
มันจะทำให้มันดูใหญ่ คือมึงปล่อยเฉยๆมันก็ไม่เท่าไหร่ มึงอู้หูอู้หู
บัดนี้ดิ
มันกับมึงนี่แหละ
เดี๋ยว
มันหนักกับมึงนี่แหละ
มันดูมันดีนะ
นี่
เขาบอกอะไรอ่ะ ออฟตัส
ออฟ เฮ้ย ทำไมอ่านออก
เรียนหนังสือไงพี่
ก็มันก็มันเขียนอยู่ออฟตัส
ทำไมอ่านออกเรียนหนังสือ
พี่เขาบอกว่าเหยียดคนใต้ได้แต่พี่อย่าไปเหยียบที่ใต้นะ
ไม่ ไม่ตอนนี้นะ
มันไม่มีไฟไฟดี
ตอนแรกน้องดีใจที่เจอพี่ตอนหลังๆพี่ว่ามันเริ่มไม่ใช่ละ
ไม่ก็พี่เหยียดไง ตอนแรกหนูดีใจนะตอนทีนี้พี่เหยียดหนูพอเลย
พี่หนูอยากได้แว่นในราคาแบบสามร้อยบาทมีไหมอ่ะ
เอาอย่างงี้น้องขออัพตัดเลยบอกอัพตัดขาส่งแว่นให้หนูหน่อย
ออฟตัสอ่ะ
เขาบอกว่า
อ่ะมึงพูดกับกูก่อน
ออฟเดี๋ยวเขาบอกว่าออฟนุช
ออฟนุช ออฟนุชอะไรอ่ะ
เอา
เดี๋ยวนะ
กูบอกว่า
น้องแป๊บนึงนะ
ขอแว่น
พี่เหยียดไปเท่าไหร่แหละตอนนี้นุชชัยขยองคำศรีน้องพูดประมาณแปดสิบรอบแล้ว
พี่บอกให้หนูอ่านเม้นหนูอ่านเม้นตามที่พี่บอกไง
ตามบีบตามบีบ
ตามบีบ
ก็ถูกของเขาลูก
คือตามบีบน้องก็อ่านไม่หยุดเลยทีนี้ขนาดน้องรู้แล้วน้องก็ยังอ่านอยู่
ใช่ ใช่
ใช่
ครับ
มันรันแล้วหนูเห็นพอดีเขาบอกว่าเบื่อเปา
อ๋อมันรันแล้วหนูเห็นพอดีโอเค
ใช่ เหยียดอีกแล้วอ่ะนั่น
เย้เออ
พูดแล้วตอบ
อย่าอย่าลูกเอา
พี่บอกขอแว่นเลย
งานเยอะซะด้วยวันนี้
ไม่เอาค่ะ
พูด พูดอะไรไม่ได้เลย
ไม่อยากได้แค่ขาแบบไม่อยากได้อันนี้ไม่อยากได้แว่นนะอยากได้ไอ้การ์ดพลิกไปพลิกมานั่นน่ะน่ารัก
โอ้โหอยากได้แค่การด้วย
เขาบอกว่าบูลลี่คนใต้จบไม่สวย
น้องแว่นมัน คนเรามันควรถนอมสายตานะครับคนเรามันควรถนอม
ไม่เอา ไม่เอา
พี่แล้วพี่แจก
มีความ
เอฟ ซี พี่ไหม
อ่ะหนักเลย
นี่หนูว่าถ้าพี่แตกนะคนขึ้นจริงๆ
ของ ของซื้อของขายน้อง ไม่เดี๋ยวปกติปีใหม่อะไรแบบนี้เข้ามาให้ขายอยู่แล้ว อะไรอ่ะ ซุบซิบอะไรกันวะ
ไม่ เขาบอกว่าเอรักเพื่อไทย
ชิบหาย
น้อง น้องจะรันทุกวงการไม่ได้นะตอนนี้พี่เคลียร์
เข้าวงการนี้แล้ว
พี่เคลียร์หมดไม่หมดแล้วเนี่ยไปรักเพื่อไทยอีกเนี่ย น้องพี่พูดตรงๆนะ
ไม่พูดเล่น อ่านอ่านอ่านเฉยๆอ่านเฉย
ไม่แล้วข้อความมีเป็นร้อยน้องเลือกอ่านแต่ละข้อความหาตีให้พี่ทั้งนั้นน่ะ
ๆพี่อย่าโมโหได้ไหม
อ๋อขอโทษครับ
หนูกลัว
ขอโทษครับนี่ขนาดน้องกลัวพี่นะ
พี่ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนเขาด่าหนูสองคน
โอ้โห
เอา
จริง
โอ้โห พี่ น้องอ่านมิ้นแต่ของพี่แต่ไปบอกคนดูว่าพี่ด่าน้อง
<laughs>
โอ้โห
เอรักเอิญคืออะไรพี่
แฟนพี่เหรอคะ
หึ
เอรักเอิญ
เอรักเอิญ
หึ
แล้วพี่ข้างหลังเขาขำมาแต่ว่า
เอิญ เอรักทักษิณ
โอ้โห โอ้โห
เอ้าจริง
น้อง
อุ้ยเราอย่าอ่านเราอย่าอ่าน
ไม่บางเรื่องน้องไม่ต้องอ่านออกอากาศก็ได้พี่เก็บไลน์นี้ไม่ได้แล้วน้อง
ได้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 ขอโทษค่ะขอโทษขอโทษ
ลืมลืม
เออ
ขอโทษขอโทษทุก
ลืมคนคนนี้
อืม
คนอย่าเม่นอันนี้ค่ะเม่นอย่างอื่น
ไม่อย่างอื่นไม่อย่างอื่นนะคะมันไม่ดีนะคะ
อืม
อย่าเม่นอันนี้ค่ะเดี๋ยวช่องพี่เขาบิน
นี่ขนาดกลัวนะ